โอ้ นี่ครับมาครับพามาชมลูกอะไรต้นว่านสวยๆครับไม่รู้ว่านอะไร เยี่ยมมากสวยมากครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ ดอกมันสวยมากครับ ดอกมันสวยครับ ว่านป่า บรรยากาศดีมากครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้ ที่สมุยบ้านและสวนเกาะสมุยครับ โอ้โห สวยครับ โอ้โห นี่ต้นฟ้าหลังแดง ต้นฟ้าหลังแดง โอ้โห เยอะครับสวยครับ นี่ครับนี่ครับ นี่มุมนะครับ อยู่ตรงต้นลูกเนียงต้นลูกเนียงใหญ่ โอ้โห ต้นใหญ่มากครับ ลูกเนียงยักษ์ โอ้โหสวย นี่คลายักษ์นี่คลายักษ์ นี่ โอ้ ตรงนี้บรรยากาศดีครับ ตรงนี้บรรยากาศดี มองเห็นต้นไม้เยอะ สวยครับ โอ้ เยี่ยมเลย เห็นต้นไม้ใบสวยๆช้างเอราวัณครับ นี่ โอ้ นี่ครับ ไม้ใบสวยๆเยอะ นี่ลูกไม้ป่า โอ้ลูกไม้ป่าเยอะ นี่ครับ มันก็ว่าน เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดงก็มีครับ สวย โอ้บรรยากาศดีมากนั่นชมภูเขา ภูเขาภูเขาตรงนั้น นี่ครับ ชมภูเขาได้ เห็นรถวิ่งอยู่ที่ถนน สวย สวยมากบรรยากาศดี นี่เนี่ยลงชันมา ทางชันก็ค่อยเดินไป นี่ครับนี่ครับ โอ้เยี่ยม นี่ครับนี่ครับคลายักษ์ โอ้คลายักษ์ครับ นี่ครับ โอ้ต้นสวย ต้นสวยมาก ขึ้นมา นี่ครับนี่ครับลูกหมากกาบเหลือง กลางลูก หมากกาบเหลือง โอ้ สวยครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ดูครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก สวยมากเลย โอ้โห สวย โอ้ ภูเขาสวยมาก นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้สวยครับ ดูชมใกล้ๆ โอ้ คลื่นน้ำ คลื่นน้ำ สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ สวยมาก ใบสวยมากเลย ดูครับ โอ้โห เยี่ยม โอ้โห ใบสวยมาก โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็สวย โอ้โห เยี่ยมมากครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โห สวย เยี่ยมมากครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห สวยมากครับ มาชมนะครับ สมุยบ้านและสวน โอ้โห ภูเขาสวยมาก โอ้ เยี่ยมครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ โน่นตรงนั้นก็มีครับ อยู่ในน้ำเลย โอ้ คลื่นน้ำ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สวย โอ้โห ในน้ำนี่ นี่ครับน้ำนี่ โอ้ ในน้ำก็มีปลาครับ นี่ ปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูงครับ โอ้โห เต็มเยอะเลย ปลาหางนกยูงเยอะเลย โอ้โห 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 นี่ครับ นี่ครับ ปลาหางนกยูงเยอะเลย โอ้ โอ้ เยอะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก นี่ นี่ครับ ชมไม่ได้ครับ โอ้โห เยี่ยมเลย นี่ชมภูเขาครับ สวยครับ มีต้นลูกเนียง โอ้โห โอ้โห ใบกิ่งก้านเยอะ ชมมาได้ครับ สวยครับโอ้โหตรงนี้มุมนี้สวย โอ้โห เห็นรถเห็นอะไรได้เยอะ ชมมาได้ครับนะ โอ้โหเยี่ยมมากครับ ชมนะครับ โอ้โห เยี่ยมครับมา ชมนะ บรรยากาศดีมากๆครับโอ้สวยครับเยี่ยม โอเค บรรยากาศดีมากๆโอ้ สวยครับ ชมกันได้ โอ้ เยี่ยม สวยครับ โอ้โห มาเที่ยวนะครับนะ โอเคเยี่ยมเลยครับ